ไม่ไม่เส้นหลอมเส้นหลอม โลกของไอ้สัตว์
ถึงไหนแล้ว
เส้นหลอมอยู่พี่ผมชมแล้วชนอยู่ จะออกจะออกหาทางออกอยู่อยู่เส้นหลอมอยู่โซนโซนหลอมพี่
อ๋ออยู่ตรงนี้แถวที่ไอ้นี่เลย
หลอม
ที่หลอมเลยเก็บหมูอ่ะ โพหมูป่ะวะตรงนี้
เออโพหมูโพหมู
ไอ้ที่หลอมพี่ไอ้ตรงรางรถไฟที่หลอมอ่ะที่มันขึ้นมาได้อ่ะ
โอเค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 รู้รู้
ตำรวจใจเย็นครับ ที่กูตำรวจจะบังลายกูที่อะไรเนี่ย
ลองไฮเวย์แล้วลองไฮเวย์แล้ว
เอาไฮเวย์ขึ้นเส้นเดิมเส้นเดิม
เส้นเดิมกลับไปทางหายา
ไอ้ไอ้เหินเขียวอ่ะขึ้นเหินเขียวอ่ะไฮเวย์ขึ้นเหินเขียวอ่ะ
หายปะ
โทแวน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 
ตำรวจตำรวจช่วยเพื่อนเราอยู่อยู่
ไม่ไรโทแวน
ผมนะที่หายเนี่ย
เออหลอกกลับมาช่วย
ช่วยพี่เบาก
ลับมาช่วยเพื่อน
มันเหลือเคสเดียวแล้วเฮียมันโง่
แล้วไอ้ที่นี่มันแรงจังวะ
รถมันแรงรถมันแรง
พวกมันไล่นะพี่
ลงซ้ายไปหรอไปฮอเต็มเลย มึงช่วยกันดักมาดิ
ผ่านโรงพยาบาล
แวนชี้ตู่ดิ ชวนให้สะบัดดิน้อง
เอาไม่นี่แวน
พี่ทัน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 
ไปไหน
โรงพยาบาลโรงพยาบาลเราเมืองโรงพยาบาลเมืองเรา
หลังโรงพยาบาลเมืองเรา
เมืองเรา
หัวลัน
เขาโรงพยาบาลไปแล้ว
ไปไหนสัตว์
ชน เค้กไข่วะ
เจอ
เคชิมเคชิมเอา
ตำรวจยิงเลย
ไล่บัมอยู่น่ะ
คณะคณะสีไอ้ดำแดงดำแดงดำแดง
บอกไว้บอกไว้จะพังแล้วจะพังแล้วรถมันอ่ะ
โดนไล่บัมนะแลนแดง
ไหวไหมน้อง
ไม่เป็นไร
บนอยู่แดงแดงบนอยู่แดงแดง
ไปไหนสัตว์
ไปไหนสัตว์
สวยแวนสวยแวน
เหี้ยอุ้ยเหี้ยอะไรอุ้ยยังเอ๋อไอ้เหี้ยอุ้ยยังเอ๋ออ่ะ
เอ้ยเราจัดการเลยครับจัดการเลยจัดการเลยคุณตำรวจจัดการเลยครับ
อย่าชนครับอย่าชนได้ไหมครับ
อย่าชน
เอาเหี้ยเธอร้อนนี่สัตว์ปากดีนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้
ระวังมันระวังประเทศเพื่อนนะ
เทไม่ได้เทไม่ได้
ประเด็นมึงบอก
ไอ้อุ้มยังไม่เอ๋อเลยสัตว์
ระเบิดระเบิด
ไม่หรอกครับชุบเลยได้ไหมชุบเลยได้ไหมเวลาจะหมดครับ
ซ่อมรถนะ
เวลาจะหมดครับ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนอะ
มาเต็มเลยเพื่อนมาเต็มเลย
แทงมันเลยถ้ามันซ่อมรถอะแทงมันเลย
โรงพยาบาลโรงพยาบาลเมืองเราโรงพยาบาลเมืองเรา
ให้แบบปั๊มเลือดแล้วก็เข้าเวไอ้เขาบอกแล้วเอาแม่งเนี่ยตรงนี้ไอ้สัตว์
โรงพยาบาลเมืองเรา
ปากอย่างแซบปากอย่างแซบไอ้ที่เอาข้าวเหนียวมาดิ
เธอร้อนดิไอ้เหี้ย
ทำไมวะพี่
เอามากินกันเนี่ยพวกมันเนี่ยไอ้เหี้ยลาบเนี่ย
ล่าบเหรอมันล่าบหรืออย่างงี้
เอ๊มีการคิดคำแป๊บนึงด้วยนะ
เอาไอ้เหี้ยนี่แหลมอีกแล้ว มึงแหลมตลอด
เอ้ยหนูต้องซ่อมรถขอซ่อมรถก่อน
พี่บ่าวตื่นยังพี่บ่าวตื่นยัง
คุยแล้วคุยแล้ว
พี่ลองแป๊บนึงพี่ลองแป๊บนึงลองแป๊บนึงพี่
เอาจังมาดิ
พี่ลองแป๊บลองแป๊บ
ครับอยู่จบแคป
น้ำสองสีดำเพื่อนตามอยู่แลนแดง
ไอชิปมึงมึงลากนานยังอ่ะมึงลากนานยัง
พังง่าย
แลนแดงตัวลูกตัวลูกตัวลูกสอนอ
ยี่สิบนาทีแล้วพี่
พังง่ายเพื่อนพังง่าย
ยี่สิบนาทีเอางั้นลากต่อไปน้อง
ครับตัวหลุดตัวหลุดเพื่อนเราบัมอยู่สี่ห้าคันเลย
ตรงไหนอะอ๋อ
นี่นี่พี่ดักให้
ไอเชฟไอเชฟ
ฮะว่าไงบอส
มึงไหวป่ะมึงไหวไหม
ไหว
เอ๋ไหวไหมเดี๋ยวไม่ไม่ต้องไม่ต้องเทรด
โอเคโอเคโอเค
ไหนบอกนะ
กูมั่นใจมากเลยคันนี้
รออะไร
มั่นใจบ้างมั่นใจไปป้าไปนั่งกันหนวดอ่ะไอ้หนวดอุ้มอยู่นะเอาป่ะเทรดได้
ระวังระวังระวังตีกันเองระวังตี
อยู่ไหนพี่ตรงไหนพี่ตรงไหนตรงไหน
บอสมาดิบอสมา
เอาดิเพื่อนมาก็เอาแม่งดิ
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหนกันฮัลโหลไฟที่บวกอ่ะ
อยู่ไหนกันแล้วพี่
หน้าหน้าสอนอแยกหน้าสอนอแยกหน้าสอนอ
เพื่อนชนตายเพื่อนชนตาย
บางตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันจะขึ้นรถเพื่อนนะระวังนะ
มึงบัมดิเธอร้อนเนี่ยเธอร้อนโม่เนี่ยบัม
มาดิสัตว์
มึงเอาโทรลอสอีกได้นะเว้ยมึงเอา
ปากดีอยู่ในรถทำเหี้ยอะไรปากดีอยู่ในรถทำเหี้ยอะไรมึงลงมาดิสัตว์
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เหี้ยเธอลอสโง่ไอสัตว์มาดิมาดิ
ไล่เธอรอดิไล่เก็บเธอรอดิไล่เก็บเธอรอดิ
เธอลอสด้วย
ชุบเพื่อน
ไล่เก็บเธอรอดิตำรวจนั่นแล้ว
ไอ้พอพอ
หลบเธอร้อนอยู่คันหนึ่งมีสี่คนครับ
ตำรวจ
แลนแดงแลนแดง
เกี่ยวไว้ก่อนเกี่ยวไว้ก่อนใจเย็นเคอร์ฟิว
ขึ้นรถแล้วมาเอาตัวนี้ได้นะตรงเนี้ยผมไล่ให้อยู่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนก๊อต
แลนแดงแลนแดงแลนแดงที่ยืนเลี้ยวทาง
เหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
เลี้ยวขวา
มึงด่าน้องกูเหรอไอ้
ขวามาสอนอ
มีสมองไปควาย
ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
เฮ้ยเธอรอลงแล้วมาหน่อยตรงร้านปืนตรงใกล้ๆร้านปืนร้านปืนร้านปืน
ไปร้านปืนก่อนไปร้านปืนก่อน
พี่เรื่องพี่เรื่องพี่เรื่องยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนรอเพื่อนก่อนพี่
นี่นี่เหี้ยโง่
โอ้โหร้านเขาตีกันเดือดดีวะ
เป็นเหี้ยอะไรด่าน้องกูเหรอ
ว่าแล้ว
เป็นเหี้ยอะไรฮะเหี้ยโง่เป็นเหี้ยอะไรด่าน้องกูเหรอ
เป็นเหี้ยอะไรแกโดดทำเหี้ยอะไรสัตว์
ควายโง่กระจอกเก่งนักเหรอไอ้สัตว์ฮะ
มามึงกับกูไม่สัตว์มา
ชุบบิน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 ชุบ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 เฮ้ยดูกูหน่อยเว้ยกูชุบบินอยู่
ชุบพี่โดสวยพี่โดครบหน่อยชุบพี่โดอยู่พี่
ชุบไม่เรื่องยัง
เพื่อนตีบโหว่าไงว่าตีบไอ้เหี้ย
ครับเพื่อนนี่เลยครับเพื่อน
วายวายวายตีอะไรอ่ะตีอะไรอ่ะตีอะไรอ่ะ
เชี่ยพี่กูไม่เกิดวะเนี่ยโจขออีกที
กูชุบไปเลี้ยงกูชุบไปเลี้ยงปีเตอร์เล่นดิปีเตอร์เล่นดิ
มันชุบไม่เกิดอ่ะเฮ้ย
ขวางอยู่พี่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 ขวางอยู่
ไอ้เสี่ยว
เอาแวนหน่อยเอาแวนหน่อยกูชุบเองกูชุบเอง
นี่ไงงงหนีควาย
ไอ้เสี่ยวเสี่ยว
ไอ้เหี้ยโอ้โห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 
เฮียโง่พวกเฮียโง่ตีเฮียโง่
งงหนีควายงงดิมึง
โง่ตีเฮียโง่
งงดิมึง
โง่ตีเฮียโง่ตีเฮียโง่เฮียโง่ดิตี
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เฮียโง่ดิตี
กูรู้จักสกอตบูดป้ายสัตว์
เฮียโง่เฮียโง่ดิตี
เฮ้ยเอดีกูหมดชุบโทหน่อย
ไม่ทันนะไม่ทันแล้วนะไม่ทันไม่ทันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วสิบหกแล้ว
เฮียขอโทษ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่พวกเสี่ยวบางจากนะครับไอ้เหี้ยรับแม่งไปด้วยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไม่เราเขาไปหาเองดีกว่ามันเสียมันเสียของอุ้มไว้มันเสียถุง
โอ้โหก็จะ
ไม่ห่อไม่ห่อเพื่อนไม่ห่อไม่ห่ออันนี้ไม่ห่อไม่ห่อถ้ามึงจะปล้นปล้นให้หมดแต่ไม่ห่อปล้นเลยปล้นเลยจะปล้นปล้นเลยมีเวลาปล้น
เหี้ยอะไรเหี้ยเสี่ยวฮะไอ้สัตว์
กูไม่ปล้นแล้วกูกูโกนด่าแม่งดีกว่าโกนด่าแม่ง
ครับ เก็บแล้วครับ
ไปไปไป
ไอ้พามันขึ้นรถดิ
เหลือมันเหลือเธอล็อตอยู่เสื้อไอ้ข้างหลัง
คนไอ้เหี้ยกลัวแพ้จัดไรขายสายขับรถ
ปล้นมาแบบเรื่อยๆเลย
เพื่อนเราข้างหลังไอ้เหี้ยหรอเพื่อน
เป็นอะไรวะ
เออมึงเป็นอะไรเนี่ย
เพื่อนเราข้างหลังเหรอ
ตำรวจจับให้มันโดนตำรวจจับ
เฮียโง่ดิพิตี้เฮียโง่ดิพิตี้เฮียโง่ดิพิตี้
ปีเตอร์โดนห่อ
กูปล่อยนะกูว่าตำรวจไหว
ไหวเดี๋ยวเรา
เหี้ยได้หมดดิ
ให้มันห่อให้มันห่อให้โดนจับ
ให้มันห่อ
ไอ้พรขึ้นรถไอ้พรอยู่ไหนมึงอะ
เทเลมา
ทำไมชุบเอาแม่
ไอ้พร
พี่โทรไปด้วยไป
ครับเขาจะทำร้ายผมด้วย
มึงขี้ฟ้องเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยเด็กขี้ฟ้อง
เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮียอะไรเรือ
เอาเราเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เราเป็นเหี้ยอะไร
ออกเลยค่ะออกเลยค่ะสุดหล่อออกเลย
มึงไม่ต้องทำเก่งหรอกไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งหรอก
ไม่เอาอย่าหลักกันนี้เพื่อน
ออกเลยครับออกเลยครับ
เหี้ย
ออกเลยครับ
เฮ้ยออกเถอะออกออกพี่ออกออกออกแล้วรอมันอีกทีรอออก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 
ไม่ได้เก่งหรอกไอ้เหี้ย
ออกพี่มันเสียเวลาออก
เสื้อดำอะ
รถนะไอ้ตึกนะ
มีแค่ถือลูกซองนั่นแหละ
ใครว่างวะรถใครว่างวะ
อยู่ปะเจอเจออยู่ปะ
รถกู
เจอเจอแล้วปีเตอร์รอแล้วปีเตอร์รอแล้ว
เราได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เราให้เขาหุบวงพี่ให้เขาหุบวง
ไอ้ไหนวะปีเตอร์
อะไรพี่ได้แล้วพี่
ผมกูโคตรเหลือเชื่อเลยแม่งต้องใส่แว่นออฟตัสแล้วตำรวจกูเชื่อกูเด็กนาทีนั้นอ่ะแม่ห่อต่อหน้าแบบมองไม่เห็น
ไม่ไหวตามไม่ไหวเพื่อนตามไม่ไหว
ตีผมโคตรรัวเลย
ไอ้เหี้ยกูจะช็อกเลย
พี่ตัวหลุดอูอยู่ตัวนึงตัวหลุดอูตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไม่เอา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 มึง
เฮ้ยเราเราเล่นกลุ่มใหญ่ดิ
พี่พี่พี่ฟังผมถ้ามันอุ้มไม่ได้แล้วอ่ะก็ตีปล้นเอาเอดีมันดิ
ไม่มันอุ้มได้มันอุ้มได้มันเล่นต่อได้พี่
ได้อุ้มได้
มันอุ้มได้หมดเลย
หมายถึงว่าที่กูบอกอะตอนนี้กูอยากให้
ถ้าถาม พี่มันเสียมันเสียเวลาพี่ว่ะ
ของ
มันเสียเวลาแบบเราที่ต้องแบบเขาเรียกอะไรลากอ่ะเข้าใจปะ
มาเทคสองก็เหรอ
กูกลัวมึงอยู่ไม่ครบเว้ย
มันแบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือพวกเราคือถ้าจะอุ้มอ่ะให้มันหายไปเลยที่ก่อนที่จะรีดีกว่าเว้ยนั่นนั่นคือนิสัยพวกเราอ่ะเห็นปะเพราะหลังรีอาจจะ
จะเปลี่ยน
คนน้อยเออคนน้อย
มันมันพก เอ ดี เยอะมากนะสี่ห้า
ผมได้ เอ ดี มันมาห้า
ตีป้นเนี่ยตีป้นเนี่ย
โดนปล้น เอ ดี ไปนะ
มาดิตัดของมาดิตัด
เอาดิพี่
ตัดเจ๊ง
แป๊บนึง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 ฟังก่อนฟังก่อนปีเตอร์ไม่มี เอ ดี เอาเอา เอ ดี ปีเตอร์หน่อยกูไม่มีไหนพี่อยู่ไหนอะ
ที่กูอยู่ไหนเอาอยู่ไหนเอาจอดจอดจอดสี่แยกเนี่ยจอดจอดจอด
จี บี สองร้อยอ่ะ
เอาสี่แยกใช่ป่ะเอ้ยนี่พึ่ง
หกอันครับครับไม่ได้ไม่ได้แบ่งแบ่งขนาดนั้นไม่ได้ครับต้องแบ่งได้แค่
พี่มันจะหนีเนาะ
เฮ้ยมันอยู่สอง
อันนี้นะอันนี้มีอะไร
เฮ้ยผมมี เอ ดี เก้าอันปีเตอร์มาที่พี่พี่ป้นมันมาใครเอา เอ ดี มานี่มานี่มานี่ที่สกอต
แม่งตีผมก้นรัวเลยเฮีย
พี่มาตรงที่เดิมได้ป่ะพี่มาตรงที่เดิมได้ไหมพี่มาตรงที่เดิมได้เปล่ามันมีคนตายอยู่
กำลังกำลังกำลัง
มาที่เดิมได้ไหม
ตีที่เดิมเลย
ซ่อมรถอยู่ไปเลยไปเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เร็ว
ไม่ต้องรอไปเลย
เธอร้อนบัว
เธอร้อนเธอร้อนแดง
เอาเธอร้อนก่อนไอ้เหี้ยเสี่ยวเนี่ยไอ้เหี้ย
ตอนนี้พวกแก๊งโง่ๆลิบิตี้เนี่ยไอ้เหี้ยเข็ดไม่จำไงสัตว์
พอมันบอกว่ามันมันเรียกพี่เสี่ยวแล้วมันบอกมันเฟี้ยวอ่ะมึงเอามันดิ
ใครปั๊มหนูจนพังเลยเนี่ย
เคมันบอกอะไรนะพี่เสี่ยว
เตรียมสองที่เตรียมสองที่เดิม
ตอนเธอร้อนอยู่ตอนเธอร้อนอยู่
หน้าหน้าหน้าไอ้นี่เคนเหลือง
สองได้ป่ะสอง
วนไปวนไป
ไม่ได้พี่พี่บอลคันไหนคันไหนขอจิ้มขอจิ้มคัน
ทำสองตัวที่เดิม
มันนี่ปิดมัน
แม่ปากดีพี่เหรอเสี่ยวไปไหน
ทำไมอ่ะโง่เปล่าขับรถโง่เปล่า
เฮ้ยน้องไม่ต้องร้องน้องไม่ต้องร้องมึงจะร้องทำเหี้ยอะไรมึงจะร้องทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ที่เดิมที่เดิม
เสี่ยวไป
ไอ้เหี้ยเสี่ยว
เสี่ยวไปล้างเสี่ยวเสี่ยวนะครับเสี่ยวต้องลงแล้วมาเสี่ยว
ต่อย
จะร้องทำเหี้ยอะไรเหี้ยเสี่ยว
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ต่อยได้ต่อยต่อยได้
กูถามมึงจะร้องทำเหี้ยอะไร
จะพังแล้ว
ตีน้ำเฮียอะไรสัตว์ฮะตีน้ำเฮียอะไร
ขอขอแค่โทนี่โทนี่ไอ้ปีเตอร์ปีเตอร์
ทำไรเสี่ยวเอาเสี่ยวเข้ามุมแล้วเสี่ยว
โง่โง่โง่เอาโง่
โลกจัดโลกจัด
โลกจัดโลกจัดเอา
โลกจัด
เอาตายเฮีย
เฮ้ยกูกูถามหน่อยกูถามหน่อยวะไอ้เหี้ยใครบอกมึงเฟี้ยววะไอ้เหี้ยกูถามหน่อยไอ้เหี้ย
จุบไปก่อนดิ
มันจะลงนะระวังด้วย
เฮ้ยมันเพื่อนมานะเว้ยด้านหลังเฮ้ย
พี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่เพื่อนด้วย
ชุบไปก่อน
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อย
ชุบแล้วกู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 ชุบ
โอ้แม่เอ้ย
ใครจะชุบพูดเลยพี่
ตายแล้ว
ปนไปเลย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 
ลงมาพี่โทหน่อย
มันลงมันลงมันลงไฟมัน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 ไฟ
ลงไฟเอปีเตอร์ปล้นก่อนนะ
ชุบพี่โทแล้วผมชุบพี่โท
ชบแล้วป้นนะโทนี่ไอ้ปีเตอร์
โอเคโอเค
ไปดิที่รักตายไปก่อนอีหนู
สวย
พูดเยอะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ไอ้ไอ้เหี้ยเสี่ยวเหี้ยนี่มันทำเหี้ยอะไรวะเดี๋ยวเฟี้ยวเล่นให้ดูเดี๋ยวมึงรอดูนะ
โทษโทษโทษ ชุบชุบ ได้ป่ะโทนี่ได้อยู่ละ
เบื้องหน้าด้วย ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ควายควายควายจัดจัดควายจัดจัด
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่บ้านะครับไอ้เหี้ยกลัว
เก็บอาวุธดิ
เก็บอาวุธนะคะ
เก็บอาวุธดิเสื้อดำอ่ะ
เก็บอาวุธนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยขี้ฟ้องแล้วมันเอ้ย
แพ้ต่อหน้าพี่กูไอ้เหี้ยเสี่ยวที่มันยากอ่อนชีวิตมึงก็ได้ที่เลยยี่
นี่
งอแงเหรอ
เหี้ยติ๋มฟ้องเหี้ยอะไรเหี้ย
งอแงเหรองอแง
ฟ้องเหี้ยอะไรเหี้ยติ๋ม
ไอ้เหี้ยเด็กขี้แงไอ้เหี้ยเด็กขี้แง
ตำรวจเขาไม่เก็บครับ
เหี้ยงอแงเฉยเลยงอแงเฉยเลยอ่ะงอแงเปล่างอแงเปล่า
จอนจอนลบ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 
ครับ
เขาไม่หยุดเนี่ยเขาไม่หยุดเนี่ยตำรวจดู
แปลไมโลฟรีที่โรงเรียนดีกว่ามั้งมึงอ่ะ
ดิสัตว์
อย่างงอแงแมวอย่างงอแงนะ
เหี้ยอะไร
อย่างงอแงนะอย่างงอแงหนูหนูอย่างงอแงดิ เด็กหน่อยเด็กหน่อยเด็กหน่อย เด็กหน่อยงอแงเด็กหน่อยงอแงเด็กหน่อย
ลิบิตี้เฮียโง่เฮียโง่ลิบิตี้เฮียโง่ลิบิตี้
เฮียเด็กแก๊งหรือเด็กอนุบาลเนี่ยเฮียกระโหลก
ไม่บัฟกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะคะ
ให้ผมด่าน้องจอกจัดจอกจัดจอกจัดจอก
เฮียแก๊งหรือเด็กอนุบาลมาเฮียแก๊งหรือเด็กอนุบาลแก๊งหรือเด็กอนุบาล
ผมด่าน้องนะผมด่าน้องจอกจัด
แก๊งหรือเด็กอนุบาล
เฮียโง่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 
จอกจัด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 
เอานอกพื้นที่ให้หน่อยนะคะ
จอกจัดจอกจัดเลย
เก็บอาวุธดิเก็บอาวุธดิเสื้อดำ
จริงโง่จริง
ชุบอยู่คนหนึ่งข้างข้างเทอร์ลอส
จอกจัด
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
เสื้อดำผม
ไอ้กู
เฮียโง่ลิบิตี้เฮียโง่เฮียโง่ลิบิตี้เฮียโง่ลิบิตี้
ออกนอกพื้นที่ให้หน่อยนะครับ
ชูเปอร์เฮียอะไรก็ตายเฮียเฮียโง่
มันโดดอยู่ตรงนี้ตรงปั๊มตรงโรงพยาบาลตัวหนึ่ง ปั๊มโรงพยาบาลตัวหนึ่งตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด
อย่าชนตลอนะครับโอ้นั่นไงพูดไม่ทันครับ
วิ่งเป็นเสี่ยวอยู่นี่วิ่งเป็นเสี่ยวอยู่นี่นี่นี่บนรถตัวหนึ่งบนรถคันหนึ่ง
เก็บอาวุธครับเสื้อดำเก็บอาวุธครับเสื้อดำ
หนูท้อว่ะ
ก็บนรถผม
อ๋ออันนี้ตลอครับ
อ๋อขอโทษ
เดือ
ไปอะไรจ๊ะหืม หืม
งงบ้านนี่งงบ้านนี่งงบ้าน
เป็นเฮียอะไรไอ้เฮียนี่แหละผมขอดามหน่อยดิขอดามหน่อยดิเป็นเฮียอะไรเฮียเสี่ยว
ไอเด็กนี่แหละไอเด็ก
เฮียอะไร
ไอ้ไฟไอ้โง่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยสะทุนมากเลยมึงอ่ะไอ้เหี้ยปากดีมาด่ากูไอ้ควาย
โง่โง่โง่
เฮียนี่ตีตัวหนึ่งแล้วพูดยาวเลยครับไอ้เฮียไอ้เฮียคนนี้แหละครับตีตัวหนึ่งพูดยาวเลยครับแต่แต่ก็ลงสลบอะครับไอ้เฮีย
ดีป่ะใครเอาดีป่ะ
กูกูกูบิน
เอาพี่
ลงมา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 
เอาเอาเอา
เหี้ยก็เหี้ยจัด
ไปซื้อกล่องซ่อม
รวมกันอยู่ไหนอะพี่
แล้วมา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 แล้ว
เฮียนี่ฟื้นแล้วนะอยู่อยู่ที่เดิม
เจอตำรวจไล่หนึ่งคันนะครับพี่เหินใหญ่
ไปช่วยดูหน่อยดิเคสมันจะหายแล้วนะเคสมันจะหายแล้วนะ
มาแล้ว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 
ที่เดิมชุบที่เดิมชุบ
สิบกว่านาทีพี่
ไม่ที่เดิมมันต้องเราออกก่อนพี่ต้องออกก่อนเราต้องออกก่อน
ที่เดิมชุบที่เดิมชุบ
เอาจากวงก่อนเอาจากวง
มันเหยียบรถกูอยู่มันเหยียบรถกูอยู่
มึงอยู่ไหนโจ อยู่หน้าคุกอยู่หน้าคุกหน้าคุกอ๋อเพลินเมื่อกี้เพลินไปไหน
ฮัลโหลมีใครไปช่วยดูปะเนี่ย
ไปช่วยดูก่อนพี่ไปช่วยดู
ตามอยู่ตามช่วยดูอยู่อยู่ตรงไหนลูกเมื่อกี้ขับผ่านแล้วนี่
ตอนนี้กำลังไปทาง
โรงพยาบาลวัดเราครับโรงพยาบาลวัดครับ
จะไล่หอไม่ไล่ปะ
ไม่หอไม่ได้